ถ้าการทำรถบ้านมันคือความฝันของใครๆหลายๆคนอย่ามัวแต่มองความฝันที่ประสบความสำเร็จแล้วของคนอื่น คุณเองก็ทำได้เช่นกันค่ะ แค่หาไอเดียมุมมอง หยิบจับเครื่องไม้เครื่องมือและลุกขึ้นมาทำและความสำเร็จจะรอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะ เหมือนกับปิ่นเอง รถบ้านผู้หญิงทำเองค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปิ่นครับ ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอยู่ที่
ร้านตาผายรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทค่ะ
ที่นี่มีอะไรดีมั้งครับ
ที่นี่ก็จะเป็นที่พักสไตล์ country club นะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหาร แล้วก็มีส่วนของคาเฟ่นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่พักค่ะมันจะมีที่ปั่นจักรยานโดยรอบนะคะ มีสถานที่กว้างขวาง แล้วก็จะมีบ่อน้ำสำหรับทำกิจกรรมทางน้ำด้วยค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ไกลจากสถานที่สำคัญของแถวๆนี้นะคะ ก็คือหนึ่งเอ่อหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ แล้วก็เอ่อสมเด็จโตวัดสตือค่ะ แล้วก็เขื่อนพระรามหกเขื่อนทดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ที่ผมมาเพราะว่าพอดีผมไป search โซเชียลนะครับ เจอ TikTok อยู่คนหนึ่งมีคำสำคัญคำว่า
รถบ้านผู้หญิงทำเอง
คำนี้แหละครับทำให้ผมติดตามแล้วก็ search ดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามจนกระทั่งแน่ใจว่าเธอทำเอง
อือฮึ
ก็เลยมีวันนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ
คุณปิ่นครับไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้คุณปิ่นทำอาชีพอะไรครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นพนักงานบริษัทธรรมดาค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศมาโดยตลอด แล้วก็ทำรับสักลายด้วยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือหยุดหยุดออกมาลาออกจากงานมาเพราะว่าด้วยเรื่องของปัญหาของสุขภาพค่ะ ณ ปัจจุบันก็คือจะรับสักลายอย่างเดียวค่ะ
เอ๊ะดูแล้วมันก็ไม่น่าเกี่ยวอะไรกับ camper นะ แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจที่เราสนใจที่จะมาทำรถ camper
คือก่อนหน้านี้นะคะ ปิ่นชอบเดินป่า คือเดินป่าเยอะมาก บางทีเดือนหนึ่งอะไปเดินสองสาม สองสามครั้ง
อืม
ใช่ค่ะ แล้วพอมาช่วงโควิด ก็ไม่ได้เดินป่าแล้ว ก็จะเปลี่ยนสายมาแนว camping ก็จะ camping กับเพื่อนๆ จน จน จนมีวันหนึ่งอะค่ะ ในด้วยเรื่องปัญหาของสุขภาพของตัวเราเองอะ เรามีโอกาสได้ไปที่เชียงใหม่ แล้วก็เช่ารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาไปคนเดียว
อืม
แล้ววินาทีที่ลมมันกระทบหน้า
อืม
เรารู้สึกว่า เออเรา เรา เราค้นพบว่าธรรมชาติอะมันสามารถช่วยบำบัดเราได้ เรารู้สึกว่าการอยู่คนเดียวก็ไม่ได้แย่
อืม
การทำอะไรคนเดียวก็ไม่ได้แย่
อืม
ก็เลยรู้ ก็เลยจุดประกายว่าเราอยากท่องเที่ยวแบบเนี้ย โดยที่เราไม่ต้องเดือดร้อนใคร เพราะ เพราะว่าเพื่อนๆเขาจะทำงานกันหมดใช่ไหมคะ ก็เลยคิดว่ารถบ้านน่าจะตอบโจทย์กับเรา เราชอบ camping เราชอบท่องเที่ยว แล้วเราชอบที่จะไปไหนมาไหนคนเดียว
ทีนี้สาระสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า รถคันนี้ทำด้วยฝีมือของเราเอง ไอ้ตรงประกายตรงที่ว่าฮึดที่ว่าเอาละฉันจะมีรถบ้าน
อือฮึ
แต่ฉันจะทำเองด้วยฝีมือของฉันนี่มันเกิดขึ้นยังไงครับ
เออคือเราเห็นเห็นในในในโซเชียลอะค่ะว่าเขามีการทำรถบ้านแล้วเรามันก็เริ่ม popular ในไทยแล้วก็จะมีหลายๆท่านนะคะที่ทำรถบ้านด้วยตัวเองแล้วเราพอเราดูของเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าก็ไม่ยากไม่น่าจะยากนะตอนนั้นนะคิดเองว่าไม่น่าจะยากเราก็น่าจะทำได้ก็เลยอ่ะอยากทำมันเกิดจากความอยากอยากทำ
ครับ
แล้วก็มีความมุ่งมั่นมากๆว่าจะต้องทำให้ได้ก็เลยเป็นจุดประกายที่ว่าทำไมถึงทำรถบ้านด้วยตัวเองค่ะ
ทีนี้อันดับแรกนี่เราจะต้องหารถที่ไหนก่อน
รถเนี่ยคือตอนแรกเราก็ปิ่นก็มองรถเหมือนทั่วๆไปอะค่ะเป็นรถรถเอ่อเป็นรถตู้ญี่ปุ่นทั่วไปแล้วก็ดูรถตู้ขนาดเล็กแต่ทีนี้ว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์รถขนาดเล็กรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยก็มาเจอรถรถคันนี้ค่ะรถ Volkswagen นะคะมาคือที่ชอบของเขาคือชอบตรงด้านหน้าคนขับตรงเบาะเนี่ยเบาะด้านหน้าคนขับเนี่ยถ้าเวลาเรามีเพื่อนมาหรือครอบครัวมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะเป็นที่นั่งสบายจะที่นั่งเหมือนรถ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 ยนต์เลยค่ะแล้วก็ด้วย
อืม
body ของเขาสมรรถภาพของเขานี่ค่อนข้างแข็งแรงค่ะก็เลยไปซื้อรถคันนี้มาเป็นรถมือสองค่ะ
ทีนี้อยากจะทราบในขั้นตอนของการลงมือทำนะครับอ่ามีทั้งหมดสั้นๆสักกี่ขั้นตอนครับและแต่ละขั้นตอนทำอะไรบ้าง
ในส่วนของการเอ่อลงมือทำนะคะเริ่มต้นก็คือการเอาที่นั่งทั้งหมดออก
ทั้งหมดก่อน
ออกทั้งหมดแล้วเราก็สำรวจภายในโครงสร้างของรถนะคะว่าของเขาเราสามารถทำอะไรกับเขาได้บ้าง
ครับ
ก็ดูแล้วคือรถค่อนข้างจะแข็งแรงค่ะมีความแข็งแรงแล้วก็เหล็กหนาเหมือนกันก็เลยรื้อออกทั้งหมดแล้วก็เริ่มปูปูพื้นนะคะปูพื้นด้วยแผ่นลามิเนต
อืม
ค่ะ
แล้วการดีไซน์การออกแบบว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหนอะไรควรจะอยู่ตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยเรามีการประมวลความคิดออกแบบยังไงครับ
คือปิ่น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 ชอบติดตามผลงานของท่านอื่นๆแล้วก็โดยส่วนมากเนี่ยจะชอบติดตามของของต่างต่างของต่างประเทศอะค่ะเราก็จะเห็นไอเดียรถบ้านของเขาคือรถบ้านของต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่ได้อัดทุกอย่างเข้าไปในรถแต่เขาจะเน้นความสะดวกสบายเน้นใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วเรารู้สึกว่า feel นั้นน่ะมันตอบโจทย์กับเรามากกว่า
อืม
เราก็เลยอ่าเนี่ยคือจุดประกายไอเดียรถบ้านที่ เป็นลักษณะที่จะดูแล้วอาจจะแตกต่างจากรถบ้านที่ในประเทศไทยค่ะ
อ่าเพราะว่าที่นอนมาอยู่ด้านหน้าเลย
ใช่ใช่เพราะว่าโดยปกติทั่วไปจะเห็นได้ว่าที่นอนจะอยู่ด้านหลัง แล้วก็ทุกคนจะขึ้นกันทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่ของปิ่นอะ เอ่อความรู้สึกของปิ่นปิ่นไม่อยากแบบ เหมือนมุดเข้าไปในถ้ำ <laughs> อันนี้อาจจะคิดไปเองคนเดียวนะคะ
อ่า
เรารู้สึกว่าเราอยากเปิดท้าย เราอยากเปิดโล่งเราอยากให้รถของเราอะ มีอากาศถ่ายเท นั่งสบาย ก็เลยเป็นที่มาของ การทำรถบ้านโดยเตียงอยู่ด้านใน ค่ะ
โอเค พอเขาเรียกว่าตะปูดอกแรกลงแล้วเนี่ย คือปูพื้นเสร็จแล้ว ทำในส่วนไหนก่อนด้านข้างก่อนหรือว่าตัวที่นอนก่อนครับ
เออเราทำโครงโครงเตียงก่อนค่ะ
อืม
เราเราวาง center ก่อนเลยว่าเราต้องการเตียงของเตียงตรงไหน แล้วเราก็วางโครงเตียงก่อน หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำด้านข้างเป็นอันดับที่สอง แล้วก็พอทำด้านข้างเสร็จปุ๊บถึงจะขึ้นหลังคาค่ะ
แล้วการเลือกใช้วัสดุต่างๆว่าวัสดุตัวไหนควรจะเหมาะกับหลังคาวัสดุตัวไหนควรจะเหมาะกับด้านข้างอะไรนี่เรา ค้นหายังไงครับ
เออ ไม่ได้อันที่จริงแล้วก็ไม่ได้ค้นหา แต่เคยเห็นผ่านๆเคยเห็นผ่านๆว่าในการทำตู้ทำเตียงอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้ไม้ประมาณนี้ แล้วตอนที่เราไปซื้ออุปกรณ์ที่ร้านนะคะก็คือถามเขาเลยว่า ถ้าจะทำตู้ ใช้ไม้ประมาณนี้ ใช้ไม้ประมาณไหน อันนี้ทางร้านเขาก็จะแนะนำมา อีกทีหนึ่งค่ะ
ดูจากคลิปแล้วเหมือนกับว่ามีการทำไปกะไปตัดไปทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกคือปิ่นไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะคะ ก็เอ่อทุกอย่างเนี่ย ไอเดีย แบบทุกอย่างคือมันอยู่ในหัว
ครับ
เราไม่ได้วาดออกมา เพราะฉะนั้นคนที่ทำก็คือเราเราจะรู้อยู่คนเดียวแล้วเราก็จะค่อยๆค่อยๆตกแต่งค่อยๆทำจุดนี้
ครับ ครับ
ถ้าจุดนี้ไม่ได้เราก็จะค่อยปรับค่อยแก้ไปเรื่อยๆค่ะ
คุณปิ่นครับจุดเด่นของรถคันนี้พอจะบอกได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ จุดเด่นของรถคันนี้ก็คือความสะดวกสบาย ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงอะค่ะ เราต้องการความสะดวกสบาย แล้วเอ่อรถคันนี้ เป็นความสะดวกสบายที่มาพร้อมกับ การเป็นมิตรกับธรรมชาติ
อืม
รถคันนี้จะไม่ได้ติดตั้งแอร์
อืมครับ
คือตอนกลางคืนนี่คือเราจะไม่ได้ใช้แอร์นะคะ เราจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็เปิดจากพัดลมเอาค่ะ
อ๋อใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ มันจะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบน
ใช้ ระบบไฟก็เหมือนใช้ power station ใช่ไหมครับก็จะไม่มีแบตเตอรี่
ก็ ใช่ค่ะ ชาร์จชาร์จไฟไปในตัวตลอดเวลา
อ๋อตัว ตัวโซลาร์เซลล์จะผลิตไฟเข้าไปป้อนที่นั่นตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ หรือบางครั้งเราก็เอ่อชาร์จไฟ ชาร์จไฟบ้านก็ได้
อืมโอเค
แต่ถ้าไปในจุดที่สถานที่ที่เขาไม่ได้มีไฟก็จะใช้ ชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นแล้วนะครับว่ารถคันนี้สวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ
ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็นรถ Volkswagen นะคะ Caravelle วี หก นะคะ เครื่องเบนซิน สามพันสองร้อย นะคะ ก็ เอ่อเหตุผลที่เลือกรถคันนี้เพราะว่า body ของเขามีความแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็คิดว่าสมรรถนะในการขับขี่และการรองรับน้ำหนักน่าจะดีกว่านะคะแล้วก็ ที่สำคัญเลยคือชอบในส่วนของที่นั่งเบาะด้านหน้าค่ะ เพราะว่ามันจะได้ feel แบบ ไม่เหมือนกับรถรถตู้ทั่วไปนะคะ ที่นั่งของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะ feel เหมือนเออเรานั่งรถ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 ยนต์ทั่วไปนะคะ
อ๋อฟีลเหมือนรถเก๋งเลยใช่ไหมครับ
มัน ใช่ใช่ค่ะ คือเขาจะนั่งได้สามคนแบบสบายๆ ไม่เบียดไม่รู้สึกอึดอัดอะค่ะ
อืม
ในส่วนของตัวรถนะคะเอ่อปิ่นก็จะติด awning ขนาด awning อลูมิเนียมขนาดสามคูณสองจุดห้าค่ะ แล้วก็ด้านบนจะเป็น roof rack นะคะอลูมิเนียม ลายไม้ แล้วก็ติดโซลาร์เซลล์ด้วย
โอเค งั้นเราไปดูด้านรอบๆรถกันครับ
ค่ะ ก็ในในส่วนรอบๆรถก็จะเป็นแบบปิ่นไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าจะติดตรงนี้ยึดกับทางตัวรถเลยสำหรับยึดติด awning
อ๋อ ยึดขา awning เลยใช่ไหมครับ
ใช่ยึดขา awning อะค่ะ
ด้านหลังนี้รู้สึกว่าจะมีบันไดขึ้นไปชม
ใช่ใช่
ข้างบนได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือคือคือปิ่นเองน่ะเห็นไอเดียจากต่างประเทศว่าเขามีการขึ้นไป hang out หรือว่าไปชมพระอาทิตย์ด้านบนก็เลยเลือกที่จะทำเป็น อ่าอลูมิเนียมลายไม้ต้องการที่จะเราเราอยากเราอยากได้ feel แบบนั้น
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านขวาของตัวรถกันนิดหนึ่ง
ด้านส่วนทางด้านขวาของตัวรถนะคะอ่าปิ่นก็จะติดไฟ เป็นไฟ แอล อี ดี พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ก็คือเวลาเรานอนตอนกลางคืนเนี่ย ก็จะ ปลอดภัย มันจะมีไฟเปิดเวลามีบุคคลเดินผ่านนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยในระดับหนึ่ง
โอเค
ไปเลย
งั้นเดี๋ยวเรามาดูข้างรถด้านขวากันนะครับ
ในส่วนของด้านขวาของตัวรถนะคะ ก็ตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็คือจะทะลุเป็นที่นอนได้นะคะ แต่ว่าปิ่นจะปิดเอาไว้กันยุง แล้วก็ในส่วนด้านล่างนี่ก็จะทำเป็นที่เก็บของ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์
อันนี้
camping ต่างๆ ค่ะ
อ๋อ
ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น เอ่อกล่องไฟ
เป็น power station ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เยี่ยมเลยครับ
ก็ตรงนี้ก็คือสามารถชาร์จไฟด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ได้ หรือว่าจะชาร์จบ้านก็ได้
ตัวนี้รถของเรานี้ตอนนี้เราไม่ได้ติดแอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ติดแอร์
เราใช้แต่ power station ตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
โอเค มาในส่วนด้านซ้ายของตัวรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ปิ่นจะเอาไว้ทำครัวค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับ เอ่อ ถ้า ถ้าจากภายในก็จะมองเห็นด้านนอกได้นะคะ หรือว่าเราจะดูวิวจากตรงนี้ก็ได้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นครัว ก็จะมีเครื่องครัวทุกอย่างจะอยู่ในนี้ทั้งหมด ส่วนตรงนี้โต๊ะนี้พอเปิด เอ่อ ฟังก์ชันของเขาเนี่ยพอเปิดออกมา มันก็จะเป็น
อ๋อ จะมีขาตั้งไว้ให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นขาตั้ง ตรงนี้ก็จะปรับระดับได้ขึ้นอยู่กับ เอ่อ สถานที่ที่เราไป ไป camping อะค่ะ ว่ามันมีสูงมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็จะปรับสูงได้ อันนี้คร่าวๆก็คือจะประมาณนี้ เครื่องครัวก็จะอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องครัวต่างๆที่เราใช้ทำใช่ไหมครับ
ทั้งหมด ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้แสดงว่าเตรียมออก camping เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ก็คือเราอยากได้ feel แบบว่าไป ไปพร้อมไปเลย คือขึ้นรถแล้วก็ไปได้เลย พกกระเป๋าเสื้อผ้าไปได้อย่างเดียวอะค่ะ ค่ะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
อ๋อ นี่เราทำเป็นที่นอนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าปิ่น ปิ่น ปิ่นอยากแบบว่าพอเราถึงสถานที่เราสามารถพักผ่อนได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องมาหยิบมารื้อมากางอะไรแล้วอะค่ะ
อ่า ถ้างั้นเรามาดูที่ด้านซ้ายของก่อน
ในส่วนของทางด้านซ้ายนี้นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนที่ปิ่นจะใช้เก็บอุปกรณ์สำหรับเปิด awning นะคะ
อ๋อนิ่งครับ
แล้วก็ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์สำหรับดูหนัง
อ๋อ
ค่ะ
entertain น่าดูเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำกินน้ำใช้ก็คือจะใช้นี้ เราจะใช้เป็นน้ำสะอาด เราจะใช้น้ำกิน ซึ่งตรงนี้สามารถกินแล้วก็ใช้ล้างหน้าแปรงฟันอะไรได้ตรงนี้เสร็จเลย
อ๋อ อ๋อ ก็สะดวกดีนะครับ
เนี่ยค่ะแล้วน้ำก็จะไหลลงข้างล่าง
อ่า สะดวกดี
ใช่ค่ะ
อ่ะ ทีนี้มาดูด้านซ้ายของด้านบนนิดหนึ่ง
เอ่อ ใน ในฝั่งนี้นะคะ ก็จะทำเป็นตู้เก็บเสื้อผ้า ตู้เก็บของ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเก็บของ เอ่อ เครื่องใช้ เครื่องอาบน้ำทั่วไปอะค่ะ ฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เก็บ อันนี้ยังไม่มีเสื้อผ้านะคะ เพราะยังเรายังไม่ได้ออกแคมป์ ก็คืออันนี้สำหรับใส่เสื้อผ้าค่ะ
อืม
แล้วก็ฝั่งล่างสุดนี่เราจะเก็บพวกอุปกรณ์ เอ่อ โปรเจคเตอร์ เอ่อ พัดลม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอะค่ะ
นี่แหละด้านขวาแล้วครับ
ใน ในฝั่งนี้ก็คือ อันนี้ก็คืออาจจะวางแก้วน้ำหรืออะไร อันนี้ อะไรเราออกแบบเพื่อวางอะไรที่มันสะดวกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเก็บมีขยะแล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
วัสดุพื้นผิวที่เราทำนี่เราทำจากอะไรครับ
อันนี้จะใช้เป็นไม้ไม้โครงสนนิวซีแลนด์ค่ะมาทำเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็มันก็โอเคมันก็มันสวยในระดับหนึ่งแต่มันไม่ใช่ไม้ที่แพงมากนะคะ แต่เราอยากได้เป็นลักษณะเหมือนไม้ประสานอยากโชว์ลายไม้ แล้วก็เออแล้วก็ส่วนแผ่นพวกนี้เราจะใช้ไม้อัด
อืม
ไม้อัดแล้วก็ปิดด้วยวอลเปเปอร์ใช้วอลเปเปอร์เอา
อ๋อแล้ว ปิดผิวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปิดผิวด้วยวอลเปเปอร์เพราะว่าปิ่นรู้สึกว่าวอลเปเปอร์เขาจะได้อารมณ์เหมือนอารมณ์อยู่บ้าน
อืม
มันจะมีความอบอุ่นความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน
อืม การตกแต่งนี่ค่อนข้างจะ lady lady เนาะมีต้นมงต้นไม้อะไร
<chuckles> ใช่ด้วยความเป็นผู้หญิงอะค่ะเราอยากให้รถของเราเนี่ยมันเหมือนบ้านมันเหมือนบ้านจริงๆมันคือสถานที่พักผ่อนเพราะฉะนั้นเราก็ปิ่นก็พยายามเพิ่มต้นไม้อะไรอยากให้ดูสะอาดตาขาวๆสะอาดสะอาดอะค่ะ แล้วก็มาในส่วนตรงด้านท้ายนะคะฝั่งนี้เอ่อปิ่นจะเอาไว้เก็บ ก็อุปกรณ์ camping เหมือนกัน
อืม
ค่ะ แล้วก็
แสดงว่าเป็นสาย camping เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่เพราะเดินก่อนหน้านี้คือปิ่นจะเดินป่ามาก่อน ใช่ชอบเดินป่ามาก่อนแล้วก็หลังจากโควิดอะค่ะก็เราก็จะมาเปลี่ยนแนวมาเป็น
อืม
camping ค่ะในในในส่วนของตรงเนี้ยคือก็จะเก็บอุปกรณ์อาบน้ำทั้งหมดอะค่ะ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นส้วมแบบพับได้
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะส้วมแบบพับได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น shower ซึ่งเราสามารถใส่น้ำแล้วก็แขวนข้างนอกแล้วแล้วปิ่นก็จะมีเหมือนเต็นท์อาบน้ำอะค่ะถ้าเราต้องการอาบน้ำเนี่ยก็คือจะตั้งไว้ข้างนอก มันจะได้ feel กว่าคือปิ่นไม่ชอบ ที่จะอัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในรถอะค่ะแบบเอ่อมีห้องน้ำในรถแต่ว่า ในความรู้สึกของปิ่นคือมันอึดอัดมันไม่สบายปิ่นอยากเออถ้าอาบน้ำ enjoy กับธรรมชาติหรือว่า เราอยากจะอาบน้ำตอนไหนก็ได้อะค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่เราใช้นะคะ นี่ เราก็จะใช้ประกอบเอา มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยมันก็แค่ขึ้นมา แค่นี้เอง แค่นี้เองแล้วก็ เอ่อเวลาทำธุระส่วนตัวเนี่ยเราก็แค่ปิดประตูหรือเราจะใช้เต็นท์เต็นท์เต็นท์อาบน้ำอะค่ะอันนี้ปิ่นก็มีเต็นท์อาบน้ำอยู่ก็จะเอาไว้ตั้งข้างนอกแล้วก็อันเนี้ยไว้ไว้ด้านนอกได้เหมือนกัน ค่ะส่วนในส่วนของเวลาอาบน้ำใช่ไหมคะปิ่นก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ค่ะ เวลาเราตั้งเวลาเราตั้งเอ่อตั้งเต็นท์อาบน้ำข้างนอกอะปิ่นก็จะมากางตัวนี้ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเป็นเหมือน เหมือนเป็นห่วงยางแต่เป็นแบบว่าไม่ต้องเป่าลมแต่ลักษณะประมาณนี้
อ๋อสามารถอาบน้ำในนี้ได้เลย
ใช่สามารถอาบน้ำแล้วสามารถอาบน้ำในนี้ได้เลยเทน้ำเวลานั้นก็ก็ยกน้ำน้ำทิ้งน้ำเสีย
ได้เลยอ่า
ไปทิ้งตามที่ที่เขาสามารถทิ้งได้ใช่ค่ะ
โอ้เรียกว่าใช้ใช้พื้นที่ประหยัดทุกอนูเลยนะครับทุกตารางนิ้วเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ โดยปกติแล้วอะถ้า เวลาออก เวลาที่เราไปท่องเที่ยวอะค่ะเราจะถนัดเรารู้สึกว่าการเข้าห้องน้ำปั๊มปั๊มนี่คือจะสะดวกมากกว่า เพราะอันนี้คือฉุกเฉินจริงๆเราถึงจะหยิบมาใช้ เพราะว่าตามสถานที่ที่เป็น camping เขาก็จะมีห้องน้ำรองรับอยู่แล้วค่ะก็เลยมองว่าไม่ไม่ไม่มีไม่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องติดตั้งห้องน้ำภายในรถเราต้องการพื้นที่ตรงนั้นอะเอามาทำเป็นพื้นที่พักผ่อนอย่างนี้น่าจะดีกว่าค่ะ
ทีนี้มาในส่วนสำคัญแล้วก็คือในส่วนของที่นอน
ค่ะ
ที่นอนนี้กว้างยาวประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อที่นอนตรงนี้นะคะปิ่นใช้เป็นที่นอนห้าฟุตค่ะแต่ว่าเรามาตัดออกด้านข้างอีกทีเพราะว่าตอนที่ทำรถเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นไม่ไม่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่มันจะมีส่วนส่วนที่แคบเข้ามาอีกนิดนึงอะค่ะ เราก็จะมาตัดเอาแล้วก็ปูปูเอ่อใช้ยางพาราที่นอนยางพารา มันก็จะได้ฟีลแบบเหมือนนอนอยู่บ้านนอนโรงแรมอะไรเงี้ยมันจะนิ่มสบายมาก
อ๋อ ข้างในก็มีการ decorate มีการตกแต่งเล็กๆน้อยๆแบบสไตล์ผู้หญิงนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็มีปลั๊กพร้อมใช้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปลั๊กนี้พร้อมใช้
ทำโน้ตบุ๊กก็ได้ หรือ
สามารถจริงๆแล้วจริงๆสามารถทำงานตรงนี้ได้
อ่า
ตรงนี้ได้เลยแล้วก็มองวิวออกไปข้างนอกได้ ก็เราก็สามารถนั่งทำงานตรงนี้ส่วนผ้าม่านนี้ก็คือสามารถเปิดปิดได้แต่อันนี้ปิ่นจะปิดเอาไว้กันกันยุง ค่ะในส่วนของตัวนี้เราก็สามารถนั่งทำงานแล้วก็ดูวิวทิวทัศน์ภายนอกได้อย่างนี้เลยค่ะ
อืม อันนี้ก็มีมีปลั๊กสำหรับใส่โน้ตบุ๊กมีสำหรับ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟ
อ่า อ่า
ไฟเวลาเราตั้งแคมป์หรือว่าไฟตัวนี้สามารถพลิกกลับมาข้างในก็ได้ ถ้าเราอยู่ในรถตอนกลางคืนแล้วก็พลิกกลับพลิกเขากลับเข้ามานั่งทำงานใช้ไฟในรถได้ แล้วในส่วนระบบไฟก็จะมีไฟตรงด้านท้ายตรงนี้อีกทีหนึ่ง ค่ะในส่วนของระบบไฟนะคะก็จะเชื่อมต่อเป็นไฟ ดี ซี เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะสามารถเปิดไฟได้สองตำแหน่งนะคะก็คือตรงด้านท้ายของรถแล้วก็ด้านด้านนี้ของรถนะคะ แล้วก็มีปลั๊กสำหรับชาร์จแบตหรือว่านั่งทำงานเสียบโน้ตบุ๊กอะไรตรงนี้ได้เลยค่ะ
วัสดุพื้นผิวที่ทำหลังคานี่เป็นเป็นประเภทไหนครับ
เอ่อ วัสดุอันนี้ค่ะเราต้องการให้เขารถเราเนี่ยเบามากที่สุดก็เลยใช้เป็นแผ่น อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเรียกว่าอะไรแต่มันเป็นลักษณะเหมือนพลาสติกอะค่ะเป็นแผ่นฝาผนังที่เขาเอาไว้ตกแต่งค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยลายเนี้ยรู้สึกมันมันมันสวยก็เลยเอามาใช้เป็นเลือกเป็นวัสดุอันนี้มาติดแทนค่ะ
เป็นไงครับท่านผู้ชมดูแล้วสวยหรูเลยนะครับ สไตล์มินิมอลเลยนะครับ ทีนี้อยากจะเรียนถามว่าแน่นอนละการทำงานทุกอย่างต้องมีอุปสรรค รถคันนี้กว่าจะทำออกมาสำเร็จนี่มีอุปสรรคอะไรบ้างครับ
แน่นอน ค่ะ <chuckles> อุปสรรคใหญ่เลยก็คือเอ่อปิ่นไม่มีความรู้เรื่องการทำงานไม้มาก่อน เรามีแค่ไอเดีย เรามีแค่ความตั้งใจ แต่มันไม่พอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ความตั้งใจเข้าไปด้วย ซึ่งในตอนแรกนะคะ ปิ่นได้เอ่อเพื่อนแฟนของเพื่อนช่วย
อืม
ในวันสองวันแรกจำได้เลยว่าปิ่นไม่ได้จับเครื่องมืออะไรเลย เพราะเราไม่รู้
ครับ
ทำไม่เป็น ปิ่นได้แค่ดูเขาให้กำลังใจเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่า แล้วก็แค่ชี้จุดว่าเราอยากจะได้ตรงนี้ตรงนั้นตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ทีนี้พอพอทำไปได้สักวันสองวันเนี่ยเอ่อเพื่อนเขาก็จะมีกิจการขายต้นไม้ปลูกบอนนะคะและนี่เวลามีลูกลูกค้าเขามาค่ะ
อืม ก็ไม่มีเวลาให้เรา
ไม่มีเวลาแล้วเวลาลูกค้าบอนมาคือเขาจะหายไปทีสองสามชั่วโมงเรารู้สึกว่าสองสามชั่วโมงเนี้ย
เสียดาย เสียดายเวลา
เสียดายเวลาเราเราเราน่าจะทำอะไรได้ก็เลยเริ่มหยิบจับเครื่องมือ
อืม
แล้วก็เริ่มจากการทำฝาฝาฝาผนังก่อนทำทำไปก็ยังไม่รู้นะคะก็คือทำแบบทำแบบลองผิดลองถูกไปแล้วพอเพื่อนว่างก็ถามเพื่อนอย่างนี้ถูกไหมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเขาก็โอเคพอได้ก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆค่ะอันนี้จนจนหลังๆเนี่ยเราก็ทำคู่กับเพื่อนได้เลย
อืมอืม อืม
ทำคู่กันทำคู่กันไปเรื่อยๆค่ะอันนี้ก็เราเรารู้แล้วเครื่องไม้ต้องมือทำงานหลักการขึ้นโครงตู้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยยึดทำยังไงจนรถอะเสร็จเรียบร้อยรถอะเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอุปสรรคต่อไปอีกก็คือว่าทะเบียนรถของเราเนี่ยมันไม่ถูกมันไม่ถูกต้องมันเป็นรถคันนี้มันถูกจดทะเบียนเป็นป้ายสีฟ้านะคะเป็นเป็นรถเอ่อรถส่วนบุคคลใช่ค่ะอันนี้ก็ไปทราบมาจากพี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันจะต้องถ้ารถบ้านเนี่ยกฎหมายบ้านเรามันยังไม่ได้รองรับเรื่องรถบ้านโดยตรงนะคะก็แต่ถ้าจะทำให้ถูกต้องมากที่สุดณตอนนี้ก็คือต้องเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นป้ายสีเขียวก็เป็นลักษณะของรถบรรทุกค่ะ
อืม อืม
พอไปขนส่งเนี่ยแน่นอนว่ามันทำไม่ได้เพราะเราเป็นรถบ้านเรียบร้อยแล้วขนส่งเขาก็ไม่ไม่ไม่รับอะค่ะ
อืม
ถ้าทำยังไงให้ได้เป็นรถบรรทุกก็คือต้องรื้อออกทั้งหมด อันนี้คือปัญหา ปัญหาที่แบบว่า โอ้ my god เราทำเสร็จแล้ว แล้วเราต้องมารื้อทั้งหมด แต่ว่า โอเค เพื่อความถูกต้องรื้อ
รื้อทั้งหมดเลย
จำได้วินาทีที่รื้อคือรื้อทั้งน้ำตา
อ
บอกพ่อ
ื ม
รื้อแล้ว พ่อคุยกับพ่อแบบพ่อไม่ไหว ช่วยหนูรื้อหน่อย
อืม
ทำคนเดียวไม่ได้
อืม
คือแบบมันเสียเสียความรู้สึกเสียใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็พอรื้อเรียบร้อยปุ๊บทำเอารถไปทำจดทะเบียนเรียบร้อยผ่าน พอผ่านเสร็จเนี่ยเราก็โอเคเราก็เริ่มลุยใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าในรอบสองเนี่ยค่ะก็คือปิ่นไม่อยากจะขอความช่วยเหลือจากใครแล้ว
ครับ
คือไม่อยากรบกวนเขาเพราะเขาก็จะมีหน้าที่ของเขาที่ต้องทำเพราะว่าการทำรอบสองเนี่ยเรารู้แล้วเราว่าการทำรถบ้านเนี่ยมันเสียเวลามาก
อา
มันใช้ระยะเวลานานแล้วก็ทำทั้งวันมันเหนื่อยเราก็ตัดสินใจว่าเรามีความรู้อยู่แล้ว จากรอบแรก
ครับ ครับ
รอบนี้เราทำเองได้
ครับ อา
ก็เลยเริ่มทำเอง
โอเค แล้วพอจะประมาณการค่าใช้จ่ายได้ไหมครับว่า อ่า รวมทั้งหมดทั้งงานไม้ Awning แล้วก็ระบบ station ไฟต่าง ๆ เนี่ย รวมประมาณคร่าว ๆ ที่เราใช้ไป
เออจริงๆแล้วบอกราคาค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าเราทำสองรอบแต่ถ้าอาถ้าถ้าตีเป็นรอบรอบหลังสุดนะคะจริงๆแล้วงานไม้อะราคาไม่เท่าไหร่ราคาจะอยู่หลักหมื่น
อืม
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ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 คุณผู้ชมนะคะว่าจะใช้ไม้ออกแบบการดีไซน์ใช้ไม้มากน้อยมากแค่ไหนอะค่ะแต่ของปิ่นเนี่ยที่มันจะไปเอ่อหมดเยอะก็คือในเรื่องของการตกแต่ง
ดีขนาดไหน
ตกแต่งเพิ่มเติมก็คือสิ่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น awning เอ่อ
โซลาร์เซลล์ระบบไฟ Power Station
โซลาร์เซลล์ ระบบไฟ ใช่ค่ะ roof rack อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียบร้อย
มันก็จะหมดค่อนข้างเยอะกับตรงนั้นนะคะ เพราะว่าปิ่นนะปิ่นปิ่นไม่ได้ลงทุนกับระบบไฟนะคะ บางบางบางคันนะคะเขาจะลงทุนกับระบบไฟคือซึ่งได้ไปสอบถามมาแล้วล่ะ ซึ่งระบบไฟน่ะราคาเป็นแสน
อา ถ้าจะเอาแบบเต็มรูปแบบ
ใช่เป็นรูปแบบ
เลี้ยงแอร์ด้วย แล้วก็ อ่า โซลาร์เซลล์ด้วย ชาร์จจากไดรถเข้าไปได้ด้วยเนี่ย
ใช่ มันปิ่นมาคำนวณดูแล้วว่า ในชีวิตจริงอะเราอยู่ในรถทั้งวันหรือเปล่า
อา
ก็บวกลบคูณหารแล้ว ไม่เอาดีกว่า
ก็คือ ส่วนใหญ่ก็ไปเที่ยวหน้าหนาวด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อากาศก็ค่อนข้างเย็น แล้วเราก็ทำให้ทางระบายไว้อย่างเรียบร้อยเนาะ
ใช่ปิ่นรู้สึกว่าอ่าถ้าปิ่นลงทุนซื้อ
ค่ะ
power station เนี่ย มันคุ้มค่า เพราะว่าวันไหนที่ปิ่นไม่ได้ไปออกแคมป์ใช่ไหมคะ เราก็ยังสามารถใช้ตัวนั้นอะมาใช้งานในส่วนอื่นได้
ที่บ้านได้
ยกเพราะมันมันยกไปไหนก็ได้อะค่ะ
คุณปิ่นครับ ผมอยากสอบถามนิดหนึ่งว่า เมื่อเราทำรถเสร็จแล้วนะ อะไรคือความภาคภูมิใจของเราบ้างครับ?
จริงๆ ความภาคภูมิใจเกี่ยวกับการทำรถบ้านด้วยตัวเองนะคะมันมันเกิดขึ้นทุกวันในทุกๆวันที่เราทำในทุกๆวันที่เราจับอุปกรณ์เราคิดไอเดียแล้วเราลงมือทำและในแต่ละวันที่มันผลงานเราเสร็จออกมาเราจะรู้สึกว่า
อืม
เราทำได้
อืม
เราทำได้
อืม
แม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงแม้เราจะไม่มีความรู้เรื่องนี้มาก่อน เราทำได้
อืม
แล้วปิ่นก็เชื่อว่าทุกๆคนก็ทำได้ แล้วผลของความตั้งใจอะค่ะ มันก็จะออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นกันก็คือ มันเป็นรถบ้านที่เรารู้สึกว่าเราพอใจ แล้วก็ดีใจแล้วเราก็ภูมิใจกับมันค่ะ
สวยและน่ารักด้วย หมายถึงว่าการตกแต่งก็สวยงามนะครับ การเลือกเลือกไม้เลือกอะไรก็ดูกลมกลืนกัน
ค่ะ
คุณปิ่นครับในช่องเราเนี่ยมีผู้หญิงหลายคนที่ติดตามช่องเรานะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บางคนนี่อยากจะออกชอบ camping
ค่ะ
แล้วก็กำลังคิดที่อยากจะมีรถ camper อยู่
ค่ะ
ทีนี้วันนี้ผมอยากจะให้คุณปิ่นเนี่ยให้แรงบันดาลใจกับเขาเหล่านั้นนะครับ
โอเคค่ะ เอ่อ อยากจะบอกทุกท่านไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ อยากจะบอกว่ามันไม่มีอะไรที่เกินความสามารถของตัวเราเอง อย่างปิ่นน่ะ ปิ่นบอกได้เลยว่าจากติดลบ ไม่ ปิ่นไม่มีความรู้เรื่องช่าง ไม่เคยจับเครื่องมือช่างมาก่อน แต่พอเรามีความ ถ้าเรามีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ ปิ่นเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้เหมือนกับปิ่นค่ะ
คุณปิ่นครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจจะติดตามเนี่ยมีช่องทางในการติดต่อไหมครับ
ตอนนี้นะคะที่ที่ทุกคนรู้จักปิ่นนะคะ ก็น่าจะมาหลักๆ คือจะมาจากช่องทาง TikTok อะค่ะ ช่องปิ่นปินัทแวนไลฟ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีเพจปิ่นปินัทแวนไลฟ์แล้วนะคะ ก็ปิ่นก็จะโพสต์ขั้นตอนการทำของปิ่นในแต่ละวันอัปเดตนะคะ แล้วก็ถ้าปิ่นได้มีโอกาสได้ออกทริปน่ะก็คือจะโพสต์ทางช่องทาง TikTok แล้วก็ Facebook Fanpage ค่ะ
วันนี้ได้ความรู้มากเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของเชิงวิชาการแล้วก็ในเรื่องของการแนวปฏิบัติจริงนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณปิ่นมากนะครับที่มาให้โอกาสเราได้เห็นได้ชมสิ่งของสวยๆงามๆนะครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเราสองคนจะได้ช่วยกันตอบนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ